ขอน้อมกราบคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เคารพ กลับมาพบกันอีกเช่นเคย กับสายกลางชาแนล สายทางแห่งธรรมะ ที่สอดแทรกหลักคำสอนทางพุทธศาสนา โดยวันนี้กระผมจะมาขอเล่าถึง อานิสงส์ของการต้อนรับพระธุดงค์ เชื่อกันว่าจะได้รับอานิสงส์ยิ่งใหญ่กว่าที่เราคาดคิด ลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับ และสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับ โดยเวลาพระธุดงค์ท่านผ่านมานั้น นับเป็นบุญของโยมที่ได้โอกาสต้อนรับพระ ยิ่งพื้นที่ห่างไกล การถวายน้ำ ถวายสิ่งของให้กับพระสงฆ์ จะยิ่งเพิ่มกำลังอานิสงส์ให้ท่านไปถึงเป้าหมายได้บรรลุ อานิสงส์ของการต้อนรับพระธุดงค์ ท่านเดินผ่านแถวไหน ความสิริมงคลได้บังเกิดขึ้นในถิ่นนั้น พระที่เดินเท้าเปล่า ไปบนท้องถนนที่มีแสงแดดแผดกล้า เราก็หาดอกไม้มาโปรยให้ท่านเหยียบ เท้าจะได้ไม่ผุพอง ไม่ลำบากในการเดิน บุญจะหนุนส่งให้ผู้โปรยดอกดาวเรือง รวยวันรวยคืน รวยบุญรวยบารมี มีชีวิตที่รุ่งโรจน์ สว่างไสว การถวายน้ำดื่มแด่พระภิกษุสงฆ์ นอกจากนี้ยังมีความเชื่ออีกว่า อานิสงส์ของการถวายน้ำดื่มที่สะอาดแด่พระสงฆ์ จะช่วยส่งเสริมดวงชะตา ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ทำให้เงินทองไหลมาเทมา สอง เงินทองหมุนเวียนได้คล่องมือ สาม ชีวิตมีแต่ความราบรื่น เหมือนสายน้ำไหล สี่ มีจิตใจที่สะอาด เหมือนดังน้ำที่บริสุทธิ์ การทำบุญสร้างกุศลด้วยความตั้งใจ แม้จะเป็นเพียงการถวายน้ำดื่มแด่พระสงฆ์ ให้ท่านได้ดื่มน้ำที่สะอาด ก็ถือเป็นการร่วมสืบทอดพระพุทธศาสนา ให้คงอยู่ต่อไป จึงนับได้ว่ามีอานิสงส์ยิ่งใหญ่กว่าที่เราคาดคิดนั่นเอง เหมือนดังเช่น พระธุดงค์สายป่าที่พุทธศาสนิกชนชาวไทย ต่างพากันเลื่อมใส ไม่ว่าท่านจะเดินทางธุดงค์ไปที่ใด ก็จะมีผู้ที่ศรัทธามารอต้อนรับ ชื่นชมบุญบารมีเป็นจำนวนมาก สำหรับหลวงตาบุญชื่น ปัญญาวุฒโธ ผู้เดินธุดงค์ระยะทางไกลจากเหนือจรดอีสาน สาเหตุที่ทำให้พระธุดงค์ท่านนี้เป็นที่เลื่อมใสของพุทธศาสนิกชนไทย เนื่องมาจากตลอดระยะทางที่ท่านธุดงค์นั้น หลวงตาบัวชื่นจะไม่รับการถวายปัจจัย แต่ขอรับเพียงน้ำเปล่าไว้เท่านั้น อีกทั้งเป้าหมายในการธุดงค์ก็เพื่อนำพาสันติสุขมาสู่คนไทยทุกภาคนั่นเอง โดยเมื่อไม่นานมานี้ หลวงตาบุญชื่นได้จาริกธุดงค์ผ่านบ้านห้วยช้างลอด ตำบลโชคชัย อำเภอดอยหลวง จังหวัดเชียงราย ซึ่งมีพระภิกษุสามเณรมารอคอยกราบหลวงตาบุญชื่น โดยทางเพจศรัทธาหลวงตาบุญชื่น ยังได้มีสมาชิกมาเผยความประทับใจว่า หลวงตาท่านได้ถวายผ้าไตรจีวรและน้ำผึ้งที่ญาติธรรมได้ถวายมาให้แก่พระภิกษุและสามเณรที่มารอคอยต้อนรับ ต่อมาจากนั้นหลวงตาบุญชื่นยังได้เดินทางไปหาพระครูเจ้าคณะอำเภอเชียงแสนและนายอำเภอพ่อเมืองเชียงแสน ซึ่งหลวงตาบุญชื่นไม่เพียงแต่มีความนอบน้อมถ่อมตน แต่ยังก้มกราบไหว้พระภิกษุผู้มีอายุน้อยกว่าท่าน แต่มีพรรษามากกว่าได้อย่างไม่ถือตน สร้างความประทับใจแก่ญาติธรรมที่มารอต้อนรับเป็นอย่างมาก ทั้งนี้ยังได้มีพุทธศาสนิกชนคนไทย และประชาชนที่เลื่อมใสศรัทธาในหลวงตาบุญชื่น เข้ามาแสดงความคิดเห็น อนุโมทนาบุญกันเป็นจำนวนมาก และร่วมกันอวยพรให้หลวงตาบุญชื่น เดินธุดงค์ในครั้งนี้ได้สำเร็จบรรลุตามเป้าหมาย ท่านผู้ฟังครับ ท่านเคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมพระต้องออกธุดงค์ วัตถุประสงค์ของการธุดงค์เพื่ออะไร การออกธุดงค์ของพระนั้น เพื่อแสวงหาที่เงียบสงัดปีกวิเวก เพื่อทำสมาธิ บำเพ็ญสมณธรรม แล้วก็เปลี่ยนสถานที่ไปเรื่อยๆ เพื่อไม่ให้ติดในสถานที่นั้น พระมหากัสสปะเถระได้รับยกย่องเป็นผู้เลิศ ในทางผู้ทรงธุดงค์ เมื่อท่านอุปสมบทแล้ว ทำความเพียรไม่นาน ก็ได้บรรลุพระอรหันต์ผล หลังจากอุปสมบทได้แปดวัน พุทธบริษัททั้งหลายรู้จักท่านในนาม พระมหากัสสะ ท่านได้ช่วยรับผ่านธุระ อบรมสั่งสอนพระภิกษุและพุทธบริษัทอื่นๆ จนมีภิกษุเป็นบริวารจำนวนมาก ท่านมีปกติสมาทานธุดงค์สามประการ อย่างเคร่งครัดคือ หนึ่ง ถือการนุ่งห่มบังสกุลเป็นวัตร สอง ถือการเที่ยวบิณฑบาตเป็นวัตร สาม ถือการอยู่ป่าเป็นวัตร เพราะการปฏิบัติในธุดงค์คุณทั้งสามประการนี้อย่างเคร่งครัด พระบรมศาสดาจึงยกย่องท่านในตำแหน่งเอตทัคคะเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในทางผู้ทรงธุดงค์ นอกจากนี้ พระบรมศาสดายังทรงยกย่องท่านในทางอื่นๆอีกหลายประการกล่าวคือ กัสสปะผ้าสังฆติของเธอนุ่มดีข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าขอพระองค์ทรงใช้สอบเถิดพระเจ้าค่ะ กัสสปะแล้วเธอจะใช้อะไรทำสังฆติเล่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อข้าพระองค์ได้รับจากพระองค์ก็จะใช้เป็นสังฆติพระเจ้าค่ะ พระบรมศาสดาได้ประทานผ้าสังฆติของพระองค์ซึ่งเก่าคล้ำคลาให้แก่ท่านแล้วทรงยกย่องท่านอีกสี่ประการคือกัสสปะมีธรรมเป็นเครื่องอยู่เสมอด้วยตถาคตเป็นผู้มักน้อยสันโดษภิกษุทั้งหลายควรถือเป็นแบบอย่าง กัสสปะเมื่อเธอเข้าใกล้ตระกูลแล้วชักกายและใจ ออกห่างประพฤติตนเป็นคนใหม่ ไม่คุ้นเคย ไม่ขนองกาย วาจาและใจ ในสกุลเป็นนิจจิตไม่คล้องอยู่ในสกุลนั้น ตั้งจิตเป็นกลางว่าผู้ใคร่ลาภจงได้ลาภผู้ใคร่บุญจงได้บุญ ตนได้ลาภแล้วมีจิตเป็นฉันใดผู้นั้นก็มีใจเป็นฉันนั้นกัสสปะมีจิตประกอบด้วยเมตตากรุณา แสดงธรรมแก่ผู้อื่นทรงแลกเปลี่ยนผ้าสังฆติกับท่านไปใช้สอยทรงสอนภิกษุให้ประพฤติดีปฏิบัติชอบโดยยกพระมหากัสสปะขึ้นเป็นตัวอย่างการเดินธุดงค์ของพระมีวัตถุประสงค์เพื่ออะไร แล้วเดินแค่ไหนถึงจะหยุดเดินในป่าหรือเดินในเมืองถึงจะเรียกว่าถูกต้องตามพระวินัย พระธุดงค์ท่านเดินทำให้ไม่ติดที่และเป็นการฝึกสมาธิทำในอิริยาบถเดินไปด้วยคือการทำสมาธิสามารถทำได้ทุกอิริยาบถยืนเดินนั่งหรือแม้คนป่วยหรือคนจะหลับก็นอนทำสมาธิได้ เพราะฉะนั้นทำได้ทุกอิริยาบถแต่เราจะใช้อิริยาบถหลักคือการนั่งนั่นเองเพราะถ้าเกิดนอนทำก็จะเผลอหลับได้ง่ายแล้วตอนเดินจริงๆแล้วเราต้องแบ่งใจ มาให้กับการเคลื่อนไหวอิริยาบถด้วยดังนั้นจึงทำสมาธิได้ยากกว่าตอนนั่งนิดหน่อยแต่มีข้อดีคือ ทำให้ดึงสติได้ดี ตอนนั่งหลับตาเนื่องจากไม่ต้องระวังอิริยาบถบางทีใจไปคิดนั่นคิดนี่บางคนทำสมาธิตอนเดินทำได้ดีก็มีเพราะฉะนั้นพระธุดงค์ท่านเองก็จะไปเดินธุดงค์ท่านก็ฝึกทำสมาธิอย่างจริงจังจนกระทั่งได้สมาธิระดับหนึ่งแล้วตอนเดินก็เป็นการประคองสติโดยเฉพาะมีญาติโยมอยู่ด้วย ก็ยิ่งจะต้องมีความสงบสำรวมมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นก็จะมีข้อดีหลายด้านในส่วนของพระท่านก็จะจาริกไปเรื่อยๆแต่ละวันไม่ได้เดินซ้ำที่เดิมทำให้ไม่ติดที่และสร้างความศรัทธาให้เกิดขึ้นกับญาติโยมเห็นพระธุดงค์เดินมาเองก็ปลื้มเป็นการระลึกนึกถึงพระรัตนตรัยนึกถึงการทำความดี ประโยชน์ก็เกิดขึ้นหลายสถานตั้งแต่โบราณมา จึงนิยมเดินธุดงค์กันหลังออกพรรษาไปแล้วถามว่าเดินในป่าหรือเดินในเมือง จริงๆตั้งแต่ครั้งพุทธกาลก็มีการเดินจาริกทั้งในเมืองและในป่าพอผ่านเมืองชาวเมืองก็มาต้อนรับกันเต็มเลยเหมือนตอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระภิกษุสงฆ์เป็นพันๆรูป เดินจาริกไปโปรดหมู่ญาติที่กรุงกบิลพัสก็จาริกผ่านป่าเข้าสู่เมือง พระราชาพระมหากษัตริย์ชาวบ้านทั้งหลายก็มาต้อนรับกันเต็มเมืองเพราะฉะนั้น เราทำได้ทั้งในป่าและในเมือง ถ้าหากมุ่งประโยชน์ของพระ เดินในป่าก็ดีธรรมชาติสงบร่มรื่นถ้าหากมุ่งประโยชน์กับญาติโยมอันนี้ก็ต้องเดินในจุดที่มีประชาชนอยู่ยิ่งอยู่ในกรุงก็ต้องถือว่าพระท่านเสียสละมากๆเลยเพราะต้องสละประโยชน์ส่วนตนเพื่อประโยชน์ส่วนใหญ่เพราะมีผู้พบเห็นแล้วเกิดศรัทธาเป็นแสนเป็นล้านคน สำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ ขออนุโมทนาบุญกับเจ้าของเรื่องที่ได้นำเรื่องราวนี้มาเผยแพร่เป็นธรรมทานให้ท่านผู้ฟังได้รับชมกันนะครับและขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเรา ทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับ สาธุ